ลิซ่าปรากฏตัวยิ่งใหญ่ร่วมชมโชว์ Louis Vuitton แชะภาพคู่เจ้าพ่ออาณาจักร LVMH วันที่ 11 มีนาคม 2568 หลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็น brand ambassador ระดับโลกในฐานะ House Ambassador คนสำคัญของแบรนด์หรู Louis Vuitton อย่างศิลปินสาวชื่อดังก้องโลกลิซ่าลลิสามโนบาลก็ได้ปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่น สู่กระแสร้อนบนโลกโซเชียลที่ทุกคนต่างพากันโพสต์และติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิซ่า LVFW 25 และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม LVQUEENLISAATPFW ดันติดเทรนด์โลก โดยลิซ่าปรากฏตัวมาใน total look สีดำสวยเท่โดดเด่นตามสไตล์ของตัวเอง ลิซ่ามาด้วยชุดจัมสูทสวมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตสีดำประดับด้วยปกลายทางและสร้อยคอจาก Louis Vuitton เส้นยาวพร้อมด้วยกระเป๋าสปีดี้พร้อมใส่บูทหนังสุดเท่นั่ง front row ชมโชว์ของ Louis Vuitton ในคอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว 2025 ที่จัดขึ้นณการเรดูนอร์สถานีรถไฟหลักในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส โดยภายในงานลิซ่าได้พบปะและทักทายบรยิตเต้มาคอนสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศส ร่วมด้วยกับซุปเปอร์โมเดลนาตาเลียโวเดียโนวาและเบอร์นาร์ดอาร์โนล CEO แห่ง LVMH เบอร์นาร์ดอาร์โนลเจ้าของอาณาจักร LVMH LVMH โมเอเฮนเนซี่ Louis Vuitton ซึ่งมีแบรนด์ดังในเครือมากมาย อาทิ Louis Vuitton Louis Vuitton ทิฟฟานี่แอนด์โค ทิฟฟานี่คอมพานี คริสเตียนดิออร์ ดิออร์ และอีกมากมาย ลลิสามโนบาล ชื่อเกิด ปราณปรียามโนบาล เกิดวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2540 เป็นที่รู้จักในชื่อลิซ่า เกาหลี ลิซ่า อังกฤษ ลิซ่า เป็นแรปเปอร์นักร้องนักเต้นและนักแสดงชาวไทย เธอเป็นสมาชิกของ Blackpink Girl Group เกาหลี สังกัด YG Entertainment ลิซ่าเริ่มต้นอาชีพนักแสดงในซีรีส์ทางโทรทัศน์ของ HBO เรื่อง The White Lotus 2568 ในเดือนกันยายน 2564 ลิซ่าเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวกับซิงเกิลอัลบั้มชื่อ ลลิสา อัลบั้มเปิดตัวที่อันดับหนึ่งบน Gaon Album Chart และขายได้มากกว่า 700,000 ชุดในสัปดาห์แรกทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่ทำได้ มิวสิกวิดีโอเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้ม มีผู้ชมรวม 73.6 ล้านครั้งในวันแรกบน YouTube กลายเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีผู้ชมมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงแรกบน YouTube โดยศิลปินเดี่ยว ซิงเกิลแรกและซิงเกิลที่ 2 ของอัลบั้ม ลลิสาและมันนี่ขึ้นถึง 10 อันดับแรกบน Billboard Global 200 โดยเพลงหลังกลายเป็นเพลงแรกของศิลปินเดี่ยวหญิงเคป๊อปที่อยู่บนชาร์ต Billboard Hot 100 และชาร์ตซิงเกิลแห่งสหราชอาณาจักร ได้นานหลายสัปดาห์ นอกจากนี้ลลิสาและมันนี่ยังกลายเป็นอัลบั้มและเพลงแรกของศิลปินเดี่ยวเคป๊อปที่มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ในปี 2567 ลิซ่าได้ก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตนเองในชื่อ แอนลาว ลาว โดยเซ็นสัญญากับ RCA Records เธอออกซิงเกิล Rockstar อันกลายเป็นซิงเกิลแรกของเธอที่เปิดตัวอันดับหนึ่งบน Billboard Global Crucian US